สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้โค้ชเภสัชพี่โหน่งจะมาพูดให้ฟังถึงเรื่องก้มเล่นมือถือ เสี่ยงกระดูกคอเสื่อม ใครบ้างครับที่ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือ ไม่มีเลยในโลกใบนี้นะครับ ตอนนี้ทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะไปแล้วนะครับ สิ่งที่เรากำลังจะมาบอกในวันนี้นะครับกำลังจะบอกว่ายิ่งก้มยิ่งหนัก ความหมายคืออะไรครับ เมื่อไหร่ที่เราเอียงคอก้มนะครับ ถ้าเราก้ม 45 องศา เชื่อไหมครับ น้ำหนักของหัวเนี่ยนะครับ จะกดไปที่ต้นคอเนี่ยนะครับ จากเดิมที่ไม่ได้กดถ้าเราอยู่ในท่าปกติ จะไม่ได้กดนะครับ ถ้าอยู่ในท่าปกติ น้ำหนักของศีรษะก็ประมาณ 5 กิโลกรัม แต่ถ้าเมื่อไหร่เราก้ม 45 องศา น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเป็น 22 กิโลกรัม ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราก้มยิ่งมากกว่านั้นอีกเป็น 60 องศา น้ำหนักของศีรษะเนี่ยนะครับ จะเพิ่มเป็น 27 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นต้นคอจะถูกกดนะฮะกระดูกต้นคอจะถูกกด เพราะมันโอกาสที่จะเสื่อมก็จะง่ายขึ้น โค้ชพี่โหน่งต้องบอกว่ากลัวมากเรื่องนี้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่กระดูกต้นคอเสื่อมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นผลเสียตามมา มี 2 เหตุผลนะครับที่ทำให้กระดูกต้นคอเสื่อม ประการที่ 1 ก็คือเมื่ออายุมากขึ้น ใครที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ กระดูกคอก็จะเริ่มเสื่อมได้ง่ายขึ้น ประการที่ 2 จากพฤติกรรมที่เราเล่นมือถือบางคนเล่นมือถือเป็นระยะเวลานานๆนะครับ หลายๆ ชั่วโมงไม่มีการเคลื่อนไหว และมีการก้มด้วย ซึ่งส่วนใหญ่จะก้มที่ประมาณ 45 องศาโดยประมาณ ซึ่งจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ ประมาณเนี่ยนะครับ 4 เท่ากว่าๆเลยทีเดียวนะครับ จาก 5 กิโลเป็น 22 กิโลนะครับ น่ากลัวมากๆนะครับ แล้วบางคนเนี่ยนะครับ เชื่อไหมฮะว่ามันสามารถที่จะกดไปถึงกระดูกสันหลังนะครับ แล้วไปถึงหมอนรองกระดูกได้เลยนะครับ ซึ่งมีผลตามมา เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ มีวิธีการแก้ไหมครับ มีฮะนะครับ เราแนะนำอย่างยิ่งควรจะมีเครื่องมือในการใช้นะครับ ยกตัวอย่างนี้คือหนึ่งในเครื่องมือ และเครื่องมือนี้นะครับควรจะวางอยู่บนโต๊ะนะครับ แล้วเราก็มองในท่าตรงนะครับ คอเราก็จะไม่มีการก้มลงไปนะครับ นั่นคือหนึ่งวิธีที่อยากจะแนะนำในวันนี้นะครับ ใครมีปัญหาเรื่องนี้บ้างช่วยกันคอมเมนต์มาเลยนะครับว่ายิ่งก้มยิ่งหนักจริงหรือเปล่านะครับ หลายๆคนวันนี้อาจจะยังไม่เห็นผลนะครับ แต่ระยะยาวต้องบอกว่าระมัดระวังมากๆนะครับโค้ชเภสัชพี่โหน่งเองก็มีโอกาสไปโรงพยาบาล แล้วก็ไปเจอแผนกกายภาพบำบัดอย่างเล่าให้ฟังเลยขนาดผู้อำนวยการโรงพยาบาลซึ่งเป็นแพทย์เองก็มีปัญหานี้นะครับ ตอนนี้ท่านก็ต้องใช้วิธีการที่จะดูโทรศัพท์มือถือ โดยใช้แนวตั้งนะครับ ก็คือแนวตรงไม่ก้มอีกแล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตาม TikTok ช่องเภสัชพี่โหน่งนะครับ และกดติดตามใน YouTube Facebook Instagram ช่อง Fit Coach Thailand ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องลดน้ำหนัก มีเพื่อนมีญาติมีคนรู้จักน้ำหนักเกิน แต่ไม่รู้จะลดยังไง ลดไม่ได้สักที แอดไลน์มาได้เลยแล้วมาคุยกันนะครับ ที่คำว่า @fit และก็เลข 9 แล้วทักมานะครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ